สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกันที่ แพเสเป็ดนะฮะ เราก็มาจัดอาหาร เมนู ซึ่งถือว่าเป็นเมนูที่ อร่อยเด็ด เอามาเริ่มชิมเมนูแรกกันเลยดีกว่านะฮะ เมนูแรกนี้เขาเรียกว่าปลา แปะซะนะครับ ปลาแปะซะ คำโตโต อันนี้ให้สิบคะแนนเต็ม มาดูปูดำต่อ ปูดำกล้ามโตโต โหเนื้อแน่นมาก แน่นมาก เอาแบบนี้เลยดีกว่า อืม หวานเจี๊ยบ ไปเมนูที่สามเลยฮะ ปลาเผา กับน้ำจิ้ม เอาละครับ ลองดู อืม แจ่มสุดๆเอ้า ยังยังไม่หมด ดูปิดท้ายหมึกไข่นึ่งมะนาว ไข่เน้นๆไหม ต้องดูว่าไข่เน้นๆไหม นี่ ไข่เน้นๆ อืม สดมาก กรอบ ไข่หนึบ น้ำจิ้มโดนใจ แซ่บอันเลิศสำหรับแพเสเป็ดนะฮะ ติดตามก็ได้ ใน YouTube นะครับ เดี๋ยวจัดล็อกให้ โอเคนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ